และแน่นอนค่ะกับวง เรียนเชิญเลยค่ะ และน้องๆนะคะวงโซล่าค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ และแน่นอนว่าบรรยากาศในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้นะคะเราก็จะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือซานต้าและผองเพื่อนเรนเดียร์ของเรา มาแล้วนี่นะคะ ไม่มีไม่ได้เลยนะบอกเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสัญลักษณ์นะคะ ของเทศกาลแห่งความสุขที่ตั้งใจจะมามอบของขวัญให้กับทุกๆท่านอันนี้เดินทางไกลมาเลยนะขี่กวางเรนเดียร์มาเลยโฮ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 มาเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากจะถ่ายรูปกับซานต้านะคะนี่เลยตอนนี้สามารถถ่ายรูปซานต้าของเราได้เลยนะคะ เป็นไงคะ วันนี้บอกแล้วว่าเอสพลาดรัชดาของเราจัดเต็มจัดแบบยิ่งใหญ่จริงๆนะคะเชิญชวนท่านใดนะคะที่อาจจะเพิ่งมาถึงนะคะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองค่ะเพื่อที่จะส่งมอบความสุขให้กับทุกๆท่านในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฉลองคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเผลอแป๊บเดียวก็ผ่านไปอีกแล้วนะคะอีกหนึ่งปีค่ะอะไรที่บอกว่าไม่ดีก็ให้มันผ่านไปนะคะแล้วตอนนี้เราพร้อมที่จะมาเริ่มต้นกับนะคะปีใหม่นะคะกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกเราค่ะ โดยวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าพิธีเปิดงานของเรานี่ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะแล้วเราก็ได้รับเกียรติจากทีมผู้บริหารนะคะรวมไปถึงศิลปินนะคะของเราที่ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจของทุกๆคนน้องๆที่วันนี้มาให้กำลังใจนะคะ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่ให้การตอบรับกับกิจกรรมของเรานะคะกันอย่างดีแบบเสมอมาเลยปีนี้นี่จัดเต็มยิ่งใหญ่แล้วก็ทุกๆปีเราก็จะจัดเต็มยิ่งใหญ่แบบนี้ตลอดไปนะคะ อ่าต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศแห่งความสุขนะคะใครที่เพิ่งมายังทันนะคะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกันได้ในบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะปีหนึ่งเราจะเจอกันครั้งเดียวเท่านั้นนะคะกับเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้นะคะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะเออตอนนี้ทุกคนนี่คือไม่มีใครไม่ถือกล้องเลยนะเตรียมบันทึกภาพใครจะถ่ายภาพใครจะบันทึกวิดีโอนะคะพร้อมไหมคะทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามานับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า เดี๋ยวดิฉันจะให้สัญญาณนะเดี๋ยวทุกคนฟังสัญญาณนะคะ ตอนนี้ศิลปินเราพร้อมมากนะคะทุกคนเตรียมแล้วนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณนะคะทีมผู้บริหารเราพร้อมแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราขอเช็คนิดหนึ่งเออนะคะซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนพร้อมแล้วทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ก็พร้อมแล้วใครยังไม่ได้หยิบกล้องหยิบเลยนะคะเดี๋ยวไม่ทันนะใครจะถ่ายรูปวิดีโออะไรพร้อมนะโอเคนะเราจะให้สัญญาณแล้วนะคะเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะถ้าพร้อมแล้วห้า สี่นับพร้อมกันค่ะสาม สอง หนึ่ง คริสต์มาสของนี้นะคะด้านหน้านะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะที่ประดับตกแต่งด้วยไฟสวยงาม ที่เขาชื่อ ซึ่ง ของเราก็ได้ เป็นพิกาจูนะคะมาเป็นสัญลักษณ์นะคะที่บอกว่าความสุขในช่วงปลายปีแบบนี้ด้วยนะคะ ช่วงเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดเลยนะคะที่เราทุกท่านสามารถจะร่วมที่จะ มอบคุณค่า ทางโชว์นะคะ ทำให้เรา ส่งข้างๆกันทั้งหมดสักเลยนะคะ อ่า และตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าได้พักสุขกันไปเรียบร้อยแล้วกับพิธีเปิดงานของเรานะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนอีกครั้งค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะดิฉันจะขอเรียนเชิญนะคะผู้บริหารนะคะของเราคุณภาวดีนะคะแล้วก็ น้องอู๋นะคะอยู่กับเราก่อนนะคะส่วนท่านอื่นๆนะคะเดี๋ยวเราจะ หา ยังไงนะคะผู้บริหารสองท่านนะคะกับน้องต้าอู๋นะคะแล้วก็น้องๆวงผู้ชายแล้วก็น้องๆวงโซล่านะคะเดี๋ยวเราถ่ายภาพกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทีนี้จะเหลือเป็นนะคะ ทางด้านของผู้บริหารที่จะมามอบเขาเรียกว่าของรางวัลเนาะของขวัญด้านนี้เลยเนาะเชื่อว่ารู้แหละว่าทุกคนจะไม่อยากได้น้องๆตั้งแต่เด็ก เดี๋ยวได้เจอน้องๆอีกนะคะไม่ต้องกลัวแน่นอนนะคะติดตามได้ทางช่องทางต่างๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะเป็นการแจกของขวัญกันบ้างเมื่อกี้เราสัญญากันไปแล้วเกริ่นกันไปแล้วนะคะและช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะมานะคะ ของขวัญสุดพิเศษ นี่น้องต้าอู่ของเรานะคะ เป็นไงคะหล่อไหมคะ สุดยอดนะคะรัศมีเปล่งประกายมากนะคะและในลำดับนี้นะคะทางผู้บริหารคุณประภาวดีนะคะจะอยู่กับเราตรงนี้เพื่อที่จะมอบนะคะในส่วนของ Lucky Draw นะคะรวมไปถึงเดี๋ยวจะให้นะคะน้องต้าอู่ของเราเนี่ยเป็นคนมอบของขวัญให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเป็นผู้โชคดีของเราซึ่งถ้าเกิดว่าในล็อตแรกเนี่ยนะคะคิวแรกของเราเนี่ยจะเป็นในเรื่องของของรางวัลที่เราเปิดร่วมสนุกกันมาตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาที่ผ่านมานะคะเป็นธีมคริสต์มาสของเราเนี่ยแหละจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะจะมีทั้งหมด สามรางวัลซึ่งสามรางวัลนี้เนี่ยบางท่านเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในงานเพราะว่าเขาช็อปกันไปตั้งแต่เมื่อวันก่อนๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวยังไงถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเรียนเชิญผู้บริหารนะคะจับมอบรางวัลเลยอ่าถ้าไม่อยู่ในงานไม่เป็นไรเดี๋ยวเราส่งมอบของขวัญให้แต่ถ้าอยู่เนี่ยได้ขึ้นมารับของจากน้องต้าอู่ของเราเลยนะคะโอ้ยได้มาแล้วนะคะรวดเร็วมากๆนะคะสำหรับนะคะผู้โชคดีท่านแรกนะคะที่ช็อปครบห้าร้อยนะคะภายในศูนย์การค้าของเราแล้วก็ได้รับคูปองหนึ่งใบแบบนี้นะคะตอนนี้นะคะรายชื่อท่านแรกนั่นก็คือผู้โชคดีได้แก่คุณวรรณภาวงศินทรัพย์นะคะอยู่ไม่เอ่ยเผื่อเผื่อแบบว่าช็อปไปแล้วแล้ววันนี้มาอีกอะไรแบบนี้ อยู่ไหมคะไม่น่าอยู่น้องตาโอ๋ไม่น่าอยู่นะคะคุณวรรณภาวงศินทรัพย์ไม่เป็นไรถ้าไม่อยู่เรามีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อแล้วเดี๋ยวเราติดต่อกลับไปนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะและผู้โชคดีของเราท่านที่สองค่ะคุณขจรพงศ์ค่ะเขียนไว้แค่นี้เลยแต่ไม่เป็นไรมีเบอร์โทรศัพท์อยู่คุณขจรพงศ์ค่ะ ไม่อยู่นะคะโอเคไม่เป็นไรแต่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่เป็นผู้โชคดีของเราและอีกหนึ่งท่านค่ะท่านที่สามนะคะ คุณกฤษกรค่ะโงสิริกูลคุณกฤษกรโงสิริกูลไม่อยู่ไม่เป็นไรขอแสดงความยินดีกับทั้งสามท่านด้วยอันนี้ผ่านไปนะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราด้วยสามรางวัลที่นี่นี่วันนี้วันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบห้าธันวาใช่ไหมคะเราเนี่ยอยากจะมอบให้กับของขวัญให้กับทุกๆท่านที่มาวันนี้แล้วก็ช็อปวันนี้ด้วยเผื่อที่ลูกค้าเนี่ยยังอยู่ในงานโอเคไหมงั้นเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะผู้บริหารของเรานะคะจับอีกสองรางวัลค่ะเอ้ ขอให้อยู่นะถ้าอยู่นี่ต้องบอกว่าเป็นผู้โชคดีเลยนะที่จะได้มารับของขวัญของรางวัลนะคะจากมือน้องต้าหูกันเลยทีเดียวนี่โอ้ยมือสั่นนะคะตื่นเต้นไปด้วยและผู้โชคดีของเรานะคะที่จะได้รับของขวัญสุดพิเศษนะคะจากน้องต้าหูของเรานะคะนั่นก็คือ คุณณัฐการค่ะ อยู่ไหมเอ่ย ถ้าอยู่ให้ยกมือเลยนะคะ คุณณัฐการไม่ได้บอกนามสกุลมาแต่ว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วย สี่เจ็ด ค่ะ คุณณัฐการค่ะ เผื่อเผื่อว่าช็อปแล้วก็แบบรอลุ้นเลยวันนี้ อยู่ไหมคะ โอเค ถ้าไม่อยู่ไม่เป็นไรนะคะ เช่นเดิมใช่ไหมเราก็จะมอบของรางวัลให้กับคนที่ไม่อยู่ในงานด้วยนะคะ มาถึงอีกหนึ่งท่านลุ้นจังเลยอ่ะ อยากให้อยู่นะคะสำหรับของขวัญสุดพิเศษค่ะ กับอีกหนึ่งรางวัลของเราผู้โชคดีได้แก่ คุณนัชยาภูลเพิ่มค่ะ อยู่ด้วยว้าวมาเลยนี่ เป็นผู้โชคดีมากเจ้าตัวแบบ ค่อยๆยกมือขึ้นมานะคะ แบบเฮ้ย เป็นฉันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวให้ทีมงานนะคะ ไปเชิญมานิดหนึ่ง ขอเออบัตรประชาชนในการยืนยันด้วยนะคะอุ้ยเป็นผู้โชคดีมาก แล้วเขาก็แบบยืนกรี๊ดอยู่ตรงนี้นานแล้วนะคะ เหมือนประหนึ่งจะรู้เลยว่าจะเป็นผู้โชคดี อยู่ในตำแหน่งพิกัดที่แบบบอกเลยว่า เป็นใจกลางนะคะ center มากๆ คุณนัชยาภูลเพิ่มค่ะ คุณนัชยาภูลเพิ่มนะคะ นี่ โอ้ยเอาขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราด้วยค่ะ ยินดีด้วย แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะ รอก่อนนะ เพราะว่าเรายังมีอีกรางวัลพิเศษ เพราะว่าโอ้ยมาแค่คนเดียวเองที่อยู่ตรงนี้สำหรับท่านอื่นๆที่มาร่วมฉลองกับเราเราก็อยากที่จะมอบของขวัญให้กับทุกท่านด้วยดีไหมคะ ดีไหมคะ เพราะว่าจะได้รับมอบของขวัญจากน้องต้าอู่ด้วยเนอะเพราะฉะนั้นขออีกสัก สามรางวัลดีไหมคะ อีกสามรางวัลนะคะ ซึ่งสามรางวัลเนื่องจากทุกคนบอกอ้าวแล้วถ้าไม่ได้ช็อปก็อดร่วมสนุกสิงั้นไม่ต้องช็อปไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปช็อปหลังจากนี้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตเป็นตัวแทน ร่วมสนุกโดยการเล่นเกมกันดีไหมเออ เยี่ยมเลยใช่ไหมคะ เล่นเกมแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าถ้าใคร ดวงดีมีโชคนะคะ ก็ถือว่าเป็นของขวัญฉลองคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ของเรา น้องต้าอูบอกโอเคเลยนะคะ เยี่ยมเลยเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่เกมแรกกันเลยดีกว่า จะพยายามแบบเอาง่ายๆที่ทุกคนสามารถร่วมสนุกกันได้นะคะสำหรับเกมแรกค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เออ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีใครเกิดวันนี้ไหมคะ เอาแบบง่ายสุดเลย ง่ายมากๆ แล้วก็เหมือนอยากจะมอบเป็นของขวัญเพราะว่าตรงกับวันเกิดเลย มีไหมมีไหม ลองดูก่อนถ้าไม่มีเดี๋ยวเปลี่ยนกติกาให้ มีไหมคะ ถ้ามีแสดงตัวด่วน พร้อมกับบัตรประชาชน ยังไงคะเร็ว เร็ว ไม่ใช่โอกาสง่ายๆเลยนะ บอกว่า โอ้โห ตีซะจนขนลุกเลย ใครใครไหนบอกมาสิใครเกิดวันนี้ ไม่มีนะที่อยู่ตรงนี้ไม่มีนะแต่เป็นศิลปินของเราใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราเอามีเหรอถ้ามีมาเลยค่ะ คนไหนคะคนไหนเกิดวันที่ยี่สิบห้าธันวายกมือด้วยยกมือด้วยค่ะยกมือแล้วเดินมาค่ะเดี๋ยวให้ทีมงาน ไปนำตัวมานิดนึงนะคะ ถ้ายกขึ้นได้อ้าวฉันเกิดวันนี้นี่นะ โอ้ต้องบอกว่าเป็นการฉลองวันเกิดที่ยิ่งใหญ่มากนะคะมีผู้เข้ามาร่วมฉลองวันเกิดให้เยอะแยะมากมายเลย Happy Birthday ด้วยนะคะแล้วก็โชคดีมากๆเลยที่จะเป็นผู้ที่ได้รับของขวัญชิ้นพิเศษจากมือน้องต้าอู่เลยค่ะอ่ะโอเค กติกาแรกผ่านไปเราไปกติกาที่สองกันเลยฟังดีๆนะคะ สำหรับกติกาที่สองค่ะเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเชื่อว่าทุกท่านทำได้ทำได้บางคนอาจจะทำไว้แล้วด้วยนั่นก็คือ ถ่ายรูปตัวเองเซลฟี่ให้ติดศิลปินของเราน้องต้าอู่ค่ะ ถ่ายรูปตัวเองเดี๋ยวดิฉันหลบให้ก่อนเซลฟี่ให้ติดน้องต้าอูของเราค่ะเออจะติดยังไงก็ได้ติดหัวติดหน้า ให้รู้ว่าเป็นน้องต้าอูใครทำเสร็จก่อนคนแรกคนแรกค่ะเดี๋ยวเอามือลงก่อนโอ้โหดูไม่ทันเอามือลงเอามือจับหูไว้ก่อนต้องมีภาพแล้วนะไม่ใช่แบบขึ้นมาแล้วมาถ่ายทีหลังไม่ได้นะโอเคไหมนะ เอามือจับหูไว้ค่ะ ใคร ใครมี ใครมี ขา
ไม่มีอะไรครับผมเหงาฮะ
เหงาใช่ไหม
ปกติไม่ยืนว่างๆเท่าไหร่
โอเคขอบคุณมาก ที่น่าสนใจก็ยังไม่เท่าน้องต้าอู่นะคะอ่ะเอามือจับหูไว้ใครมีรูปตัวเองกับน้องต้าอู่แล้วนะคะ ยกมือซ้ายขึ้นค่ะโอ้โห เขาบอกให้ดิฉันดูนะคะ ดิฉันดูไม่ทันเดี๋ยวให้น้องต้าอู่ช่วยด้วย
ไม่ผมไม่ต้องดีกว่าฮะพี่รับอันนี้ไปเลยฮะ
เป็นดิฉันใช่ไหมคะเอาใหม่เอาใหม่พี่ขอโทษจริงขออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวทีมงานช่วยดิฉันดูด้วยนะคะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมเป็นคนนับดีกว่า
อ่ะโอเค
ถ้าผมพูดว่าปลาช่อนค่อยยกโอเคไหม If I say ปลาช่อน you put your hands up. If I say ปลาช่อน
โอ้โห คนนี้เลยคนนี้เลยจริงจริง เก่งอะนะ
อะไรนะ คุณให้คนนู้นเลยเหรอ
นี่ไงเราเห็นคนนี้เนาะใช่ไหมคะ
พี่กระซิบบอกผม
เออ
การเล่นเกมการยกมือให้แฟนคลับเนี่ยคือความน่ากลัวที่สุดจริงๆผมจะบอกให้
เราอยากให้ทุกคนเอาจริง เสื้อสีแดงใช่ไหมสีแดงปะคะ
อ่าไม่ เอาแล้ว
สีแดงนี่สีแดงที่ใส่แว่นที่ใส่แว่นที่ใส่แว่นเออ
แอบก่อนนะครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่เลย ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะค่อยๆนะคะ โอ้ยเอ็นดูมากนะคะยังไม่หมดอีกหนึ่งข้อสุดท้ายแล้วขอให้ทุกคนโชคดีเดี๋ยวรอบนี้ต้องแบบพยายามมองให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวถอยมาไกลๆก่อนนะคะอ่ะเราฟังกติกานะคะข้อสุดท้ายทุกคนได้ร่วมสนุกอีกเช่นเดียวกันนะคะใครที่มีบัตรประชาชนอยู่ หรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติเขาเรียกว่าอะไรนะคะพาสปอร์ตนะคะหยิบพาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชน
Passport. Look at your passport.
อ่า
We are going to like,
มันจะมีตัว ไอ ดี ไอ ดี passport
it's gonna have an I D passport.
อ่า
那个有那个你们的 visa 有吗？有哈，你听到对不对？
อ๋อ อ่า yes
对等一下
อ่าเขาก็อยากมีส่วนร่วมเนาะดิฉันอยากให้เขามีส่วนร่วมด้วยนะคะ
啊，你要看看在 passport 里面。We are going to tell the number.
โอเคไหมคะพร้อมนะทุกคนหยิบขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะกติกาก็คือดิฉันจะบอกตัวเลขที่อยู่เฉพาะในตัว ไอ ดี นะคะเอาแค่ใน ไอ ดี นะวันทุ่งวันที่อะไรไม่เอา
อ่า เขาแปลไหมฮะ
นะคะ ค่ะเขาเขาน่าจะน่าจะได้อยู่ไหม
还要告告诉你们的号号，如果你有在你的 passport 里面。啊，你懂了，你懂了是吗？但是你要要听他，好吧？
โอเคไหม
啊，好的，
โอเคนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะบอกตัวเลขนะคะถ้าเกิดใครมีครบไม่จำเป็นต้องเรียงนะคะ
好。啊，
มายกมือเลยคนแรกเป็นผู้โชคดีรับไปเลย เออประมาณนั้นนะคะซึ่ง
พี่ย้ำภาษาไทย ภาษาไทยหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวผมย้ำภาษาจีนหนึ่งรอบให้
โอ้ตายแล้วเป็นเกียรติมากเลยนะคะ
พี่พี่พี่งั้นพี่บอกงั้นเรางั้นเรามานัดกันก่อนดีกว่าครับผมจะได้คิดก่อน
<laughs> ต้องให้น้องต้าหูมาแปลล่ามให้ และนะคะและหมายเลขแรกนะคะที่ดิฉันจะบอกนั่นก็คือ
หมายเลขแรก第一是
นั่นก็คือหมายเลขหนึ่งค่ะ
一一一一
โอ้โห
有一
มีทุกคน
一有三个三个
มีทุกคน
一是一
ไม่ได้ไม่ได้
อันแรกคือเลขหนึ่ง
สามเลขสามเลขนะ
มันจะมีสามเลข
เออมันจะมีสามเลขเลขต่อไปค่ะ
这个是
ฟังดีๆนะเมื่อกี้เลขหนึ่งไปแล้วนะ หมายเลขต่อไปหมายเลขหกค่ะ
六六
ไหนใครมีสองตัวเลย โอ้โห เลขสุดท้ายจะตัดสิน ถ้าใครมี เมื่อสองเลขที่บอกไปก็คือหนึ่งหกและเลขสุดท้ายที่กำลังจะบอก ให้พูดคำว่าอ่า
最后一个。
ให้พูดคำว่าต้าอู่ดังๆ ใครดังสุดฉันหันไปทางนั้นเลย
OK。
โอโอเคนะคะ หมายเลขสุดท้ายนะคะ ถ้ามีอย่าลืมนะ มีหนึ่งมีหกและหมายเลขสุดท้ายถ้ามีพูดคำว่าต้าอู่ดังๆนะคะ ทีมงานช่วยดิฉันด้วยนะ และหมายเลขสุดท้ายคือ หมายเลขสองค่ะ คือฉันเห็นคนนี้ยกมือก่อน คือฉันเห็นคนนี้ยกมือก่อน คือเสียงเอาจริงมันมาเยอะมากแต่ว่ายกมือด้วย เออ ประกอบช่วยกัน หนูค่ะลูก เออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ไม่ไม่หนูหนูหนูโบชมพูลูก หนูโบชมพู ขออภัยหนูโบชมพูลูก ตอนนี้ลำบากใจมากนะคะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะทุกคน เนื่องจากว่าอยากแจกทุกคนจริงๆ แต่มันไม่สามารถที่จะแจกทุกคนได้เราถือว่าเป็นการร่วมสนุกนะคะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่เคารพในกติกาแล้วร่วมสนุกกันนะคะไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมให้ของขวัญทุกคนเป็นเพลงเพราะๆจากผมเอง
เอ้ย
แต่สัญญาว่ารอบนี้ต้องเต้นนะโอเคไหม
โอเคไหม
ไม่เต้นนี่บอกไม่
น่ารักที่สุดเลยอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวผู้โชคดีของเราทั้งหมดนะคะ จะได้รับของขวัญชิ้นพิเศษนะคะ ซึ่งทางศูนย์การค้าเอสพลานาดรัชดาของเราได้จัดเตรียมไว้ต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้มอบให้เฉพาะคนที่ช้อปปิ้งนะคะ กับกติกาของเราเท่านั้น แต่คนที่อยู่ร่วมงานได้รับด้วยนะคะ นี่นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวเรา ถ่ายรูปร่วมกันยืนหลบมาข้างหลังค่ะ ใครได้แล้วเพิ่ม มาทางด้านหลังเลยค่ะ รอก่อนรอก่อนอ่า อย่าเพิ่งไปค่ะ อย่าเพิ่งไปค่ะ อย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพรวมกันด้วยนะคะ อย่าเพิ่งไปโอเค นี่เดี๋ยวเราถ่ายร่วมกับผู้บริหารนะคะ กับศูนย์การค้าเอสพลานาดรัชดานะคะ แล้วก็ศิลปินของเรานะคะ คุณต้าห์อู๋นะคะ รวมไปถึงผู้โชคดีของเรานะคะทั้งห้าท่านด้วยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ร่วมแสดงความยินดีกับเขานะคะ ต้องบอกว่า เป็นภาพที่หลาย ๆ คนบอกว่าไม่คิดว่าจะมีโอกาสเนาะได้ทั้งของขวัญชิ้นพิเศษ แล้วก็ได้ขึ้นมา ร่วมถ่ายภาพกับศิลปินของเราด้วยนะคะ นอกเหนือจากที่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งคุณต้าห์อู๋บอกว่าเดี๋ยวมีเพลงที่จะมามอบให้เป็นของขวัญให้กับทุกๆท่านขอบพระคุณมากนะค ขอบพระคุณทุกท่านมากเลย ขอบคุณผู้บริหารของเราด้วยนะคะ คุณประภาวดีของเรา ต้องบอกว่าศูนย์การค้าเอสพลานาดรัชดาของเรานะคะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มามอบให้ตลอดอย่างแน่นอนเลย ปีนี้คือต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ ที่สุด